เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Oil Kung นะครับผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม เกม Wormate เช่นเคยนี่ครับผมเอ้ยมีตัวแตกนี่ครับ เก็บมาเนี่ยครับผมของฟรีนะครับตัวใหญ่ โอ้โหใหญ่แล้วยังจะแย่งอีกนะครับผม โอ้มันหนีนะเอ้ยมาอยู่นะโผล่อยู่นะเอ้ยโผล่อย่างนี้โผล่อย่างนี้ headshot หนึ่งนี่ครับผม โอเคแต่ไม่ใหญ่มากนะครับผมทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผมสำหรับคิวแรกในวันนี้นะครับผม เฮ้ยคูณ2ว่ะสีม่วงนะฮะ ผมมีตัวแย่งเราด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับ หาตัวปาดอื่นนะครับ ไปครับผมช่องแคบแบบนี้นี่เราชอบเลยนะฮะ น่าจะไป ตัวใหญ่ๆนี่คือใหญ่มากๆเลยนะครับแถวๆเนี้ย โอ้โหดูดิแต่ละตัวน่าจะล้านกว่าเอ้ยตัวเหลืองโอ้โหถ้าโผล่นิดนึงคือ มาว่ะมาว่ะโผล่ว่ะโผล่ว่ะ นี่ทีหลังอย่าโผล่เลยครับผม คูณ2เนี่ยฮะสีม่วงนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห 1,800 7,900นะครับโอ้โห 1,900โอ้โหโคตรเยอะคะแนนพุ่งนะครับผมโอ้โหตอนนี้อันดับขึ้นแล้วเนี่ยครับผม เฮ้ยมีตัวแย่ง เก็บมาให้หมดเลยครับผมโอ้โหถ้าเกิดมีคูณ5นี่คือไป10 ล้านแล้วเนี่ย โอเคสวยครับผม ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผม เก็บมาให้หมดนะฮะเอ้ยหมดแล้ว อ้าว หมดไวจังวะ โอ้โหโอเคครับยังได้อยู่นี่ฮะ ตัวแตก ของฟรีนี่เราชอบ ของฟรีนี่เราชอบเลยนะฮะ เก็บมาครับเก็บมาฮะ ไม่ค่อยเจอคูณ5เลยนะครับผมทุกคน แถวนี้เหมือนจะเป็นเมืองเดือดว่ะทุกคน มาครับผมใครจะวัด ของฟรีนี่เราชอบอยู่แล้วเอ้ยปาดขวาจะหมด มาดิ มาดิตัวเขียว ออกมาดิ เข้าช่องมา จะไปไหนล่ะเนาะ จะไปไหนจะไปไหน ยังไง โอ้โหตัวเล็กจะมาอีกเหรอปิดทางไว้นี่จะเอ้ยมีตัวแตก เก็บครับหลอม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 อุ้ยสีม่วงคูณอยู่ไหนก่อน โอ้โหไม่มีคูณนี่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับของฟรีเนี่ยเราชอบ หักคอไม่เข้า ไม่ชนเฉยสเต็ปมันดีว่ะทุกคน เก็บมานี่ครับผมของฟรีแต่ก็ไม่ใช่สีม่วงอ่ะ เก็บไปครับผมสะสมน้อยเอ๊ะอะไรวะเนี่ย โอ้โหตอนนี้คะแนนเราก็ มาอยู่อันดับที่27แล้วนะครับผม มาดูว่าวันนี้เราจะได้อันดับ1หรือเปล่าเนี่ย ที่ไปไม่ได้วะทุกคน ถ้าเกิดมีหัว โอเค มันหันมาไหมอุ๊ยทางตันนี่ว่าโอ้โหว่าแล้ว โอ้โหไม่ได้นะครับผมว่าจะอ้อมตัวนี้ซะหน่อยนะครับ ใจเย็นใจ ไอ้ตัวเล็กโอ้โหตัวเล็ก ใจเย็นนะครับพวก ตอนนี้เราก็อยู่ในดงยักษ์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน เฮ้ยจึ๊บอิ่มหนำสำราญนะครับโอ้โคตรเยอะเลยนะครับเมื่อกี้ที่เราเก็บมานะฮะสีม่วงอีกโอ้โห คะแนนพุ่ง โอ้โชคดีจัดเลยนะครับผมวันนี้ อันดับที่22ว่ะเอาเรื่องนะครับผม อุ้ยตัวนี้จะเบียดอุ้ยตัวนี้จะอ้อมนะครับ มาดิเฮ้ยมันยังจะกล้า มันยังจะกล้าจังหวะนี้อุ้ยแต่ถ้าพี่ม้วนไปนี่คือพี่ตายเลยนะ ติดตัวเล็กนะครับผมทุกคน โอ้ยังไงดีวะเนี่ย ใจเย็น เราต้องนิ่งไว้นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะอุ้ยโอ้โหมันเกือบอ้อมได้แล้วนะครับผมทุกคนแต่ดีนะครับผมที่เรายังสเต็ปท้าย โอ้โหมันไม่ปล่อยพี่ไปง่ายๆแน่เลยนะครับ เราติดมานานแล้วนะฮะ โอ้โหตัวเล็กเราเพื่อนกัน โอ้มันไม่ตายสักทีอะทุกคน ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อนี่ครับผมเอ้าเฮ้ยโอ้ โห ตายเฉยโอ้โห ที่อยากจะเสี่ยงก็เจอได้เนี่ยครับผม มานี่ฮะสักตัวหนึ่งนี่ครับขอคะแนนไว้หาตัวใหญ่ๆหน่อยครับเอ้ย โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว ยังดูเชิงอยู่นะครับ น่าจะไปได้แล้วนะครับผมเอ้ยมาแบบนี้มาแบบนี้ เก็บไปนะครับผม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวคะแนน เกือบจะอ้อมได้อยู่แล้วเชียว แต่ไม่ได้นะครับเก็บมาก่อน เอ้ยตัวนี้จะเอาวะ เข้าไปครับผม น่าจะไปได้นะฮะ ไปได้ครับทุกคนยาวครับยาวครับจังหวะนี้ ยาวครับผมจังหวะที่มันกำลังอ้อมกันนะครับ ไปได้ไหมวะเฮ้ยมาดิเอ้าเฮ้ย โอ้โหกำลังจะเป็นสเต็ปเลยแล้ว เราตายกี่รอบแล้ววันนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับยังไงเราก็ต้องสู้ต่อนะครับเอ้ยหัวมาหัวมาหัวมา โอเคอุ้ยสีม่วง โอ้โหตัวใหญ่ด้วยนะครับที่เราปาดไปนะครับ ไม่รู้ว่าอันดับไหนนะครับโอ้โหสีม่วงนะครับผมคูณ2มาแล้วอุ้ยคูณ5โอเคนี่ครับผมเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า โอเคนี่ครับผมอุ้ยเก็บมาครับผมอุ้ยคูณ5อยู่ในตัวนะครับ โอเคอุ้ยสวยสวยเลยนี่ฮะ สวยเลยครับผมเป็นการเปิดคลิปที่ดีนะครับโอ้โหตัวนี้ มันยังจะกล้านะครับผม มันเอาของพี่ไปหมดเลยเนี่ยครับ ไม่มีตัวแล้วอ่ะทุกคน ไปครับ ช่องแคบแบบนี้เราชอบนะครับ นั่นไงโอ้โหไม่ค่อยเห็นหัวแล้วอ่ะ แต่ยังมีคูณ5ตรงนี้นะครับผมเฮ้ยมันม้วนกันตรงนี้ว่ะเฮ้ย โอ้โหแตกเห็นพี่แล้วแตกเลยเหรอ โอ้แต่พี่เข้าไปเก็บไม่ได้นะครับ เสียดายอยู่นะ สารมีคูณ10นะครับผม ไปครับไปเรื่อยๆ อย่าไปท้อนี่ครับผมทุกคน ยังไงก็ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ทำคลิป โอเค ได้ไหมวะตัวสีฟ้า โอ้ได้ไหมน่าจะได้อยู่อ้อมได้เปล่าโอเคได้ สวยครับผมไปเรื่อยๆครับ น่าจะอ้อมได้นะครับผม ได้แล้วทุกคน ทำไมมันพันกันแบบนี้วะ แต่พี่ชอบเสี่ยงอยู่แล้วโอเคไปครับ นิ่งๆครับนิ่งๆ คูณ5มาทุกคน โอ้ถ้าเกิดมันตายนี่คือพี่แบบรวยเลยนะเนี่ยคูณ10นะเฮ้ยมาวะมาวะเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมาชนพี่ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห20,000นะโอ้20,000โอ้โห อย่างเยอะเนี่ยครับผม เมื่อกี้เราจะม้วนอยู่แล้วเชียวนะครับผมแต่ว่าทำให้มันเสียจังหวะนะครับผมทุกคน เมื่อกี้จังหวะมันเราไม่ได้นะครับผมเราก็เลยไม่ม้วนนะฮะ โอเค โอ้โห ถือว่าเป็นบุญมากเลยนะครับผม เมื่อกี้มี20,000ด้วยนะครับตอนนี้2,000แล้วโอเค สวยนะครับผม สวยงามไปไหนน้องมาดิ เจอได้นะครับผมเจอได้ โอ้ยน้องไม่กล้าเอาเลยว่ะน้องไม่กล้าเสี่ยง เหมือนเราจะโดนอ้อมหรือเปล่าใช่ไหมวะ รู้สึก ตัวสีเขียวก็น่าโดนเนี่ยนะเนี่ยเราเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตัวเหลืองเดี๋ยวนะตัวเหลืองตัวเหลือง เฮ้ยจึ๊บ ปัดขวาแล้วหมดเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย น่ากลัวนะครับต้องมีปัดขวาไว้ตลอดนะครับผมทุกคน เอาดิ มาดิ เข้าเป้าเข้าเป้าน้องจะเข้าหรือเปล่าน้องเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วจังหวะนี้ เป็นกับดักไอ้หนู โอ้โหมีคูณ2นะครับแต่ไม่มีคูณ5เอ้ยคูณ2อะไรเนี้ยเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะสีม่วง เอ้ยเอ้าเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มาตั้งไงวะโอ้โห มาได้ไง หมดเลยหมดเลย ได้กินแค่นิดเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไรเราคะแนนเยอะแล้วนะครับ อันดับที่11เฉย ไปครับผมตัวไหนที่จะซ่าลองดี เจอได้ มาดิขอดูเชิงหน่อยละกัน มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้ไม่มานะปัดขวาแล้วหมด ต้องหาปัดขวาก่อนด้วยครับ มันจะเอาเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยม้วนหัวแบบนี้ <laughs> โอ้โหคูณ10 9,000หรือ 90,000 13,000อุ้ยแต่ว่าเราทำไมเราได้เก็บแค่นี้ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเก็บคนเดียวอีกแล้วตัวฟ้า เราเป็นคนปาดหรือเปล่าวะเนี่ย เจอได้นะตัวเนี้ย มา โอ้อยู่ในดงยักษ์เอาดิสักตัวหนึ่งโผล่ดิโผล่ดิสักตัวหนึ่ง ไม่กล้าโผล่กันสักตัว เฮ้ยตัวนี้มันจะเอาอ่ะทุกคนมันม้วนดูเชิง แต่เราก็ต้อง ไม่มีตัวแล้วโอ้โหตัวเล็กเยอะจัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวโอ๊ยโอ้โห มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โหไม่ไหวจริงๆนี่ครับผม เอาเลยครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้พี่ทำคลิปเกมอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมไว้เจอกันครับผมบาย